เอาพร้อมกันยัง เอาพร้อมกันบูชาพระรัตนตรัยกราบพระรับศีลพร้อมกันทุกคนเจ้าค่ะ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เราพร้อมกันอาราธนาศีลห้าพร้อมกันทุกคน มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัตถายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัตถายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัตถายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
โลโล เอาละสั่งเลยก็ได้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อุกาสามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ
ไม่ถวายอาหารบิณฑบาตเลยมาตรการพันเลย
เอา ป้องกันบูชากับพระพุทธถวายกับพระสงฆ์ป้องกันทุกคนเจ้าค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสุปพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุตกังวลังพุทธัสสะปูเชมะ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยาติทางจัตตาลิปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสปุคลาเอสาภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติอิมานิมะยังพันเต มัตตกะภัตตานิสัพปติวาลานิภิกขุสังฆัสสะโอโนสยามาสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิมัตตกะภัตตานิสัพปติวาลานิปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทีนันจะยาตกานังกาลกตานังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายมัตตกะภัตตาหารกับทางของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายแด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับมัตตกะภัตตาหารพร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีแม่ เรื่องโพโนกที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้วหากท่านมีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์หากท่านมีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ้นกาลและนานเทอญ
สาธุ
โยมผู้ชายขึ้นมาเอง ผู้ชายผู้หญิงก็ได้มาช่วยกันมั่ง ไม่ยากหรอกประเคนพระ สาธุ สาธุ
กรวดน้ำอะไรอยู่ไหน อาจารย์ดัง ไปทางไหน ไปทางไหน
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
สาธุ